อาหารทำร้ายสมองยิ่งกินบ่อยๆทำให้สมองเสื่อมเร็วยิ่งกินอาหารดีมีประโยชน์ก็จะทำให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงแต่ถ้าเกิดเรากินอาหารที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์มันก็จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราอีกด้วยครับยิ่งเรากินบ่อยๆมันก็จะสะสมทำให้ก่อเกิดโรคต่างๆรวมถึงนะครับสมองอักเสบหรือว่าความจำเสื่อมหรือว่า ความสามารถในร่างกายของเราต่างๆลดน้อยลงครับผมดังนั้นนะครับวันนี้จะมาบอกอาหารนะครับที่ไม่ควรที่จะทานแล้วก็อยากกินบ่อยๆครับมันจะทำให้เกิดอาการสมองเสื่อมได้แบบง่ายๆครับ1 c คาร์บโบไฮเดรตขัดสีคาร์บโบไฮเดรตที่ผ่านการขัดสีนะครับเช่นขนมปังขาว ข้าวขาวน้ําตาลทรายขาวครับเป็นอาหารที่มีดัชนีน้ําตาลที่สูงมากครับอาจส่งผลให้ระดับน้ําตาลในเลือดครับและอินซูลินครับพุ่งสูงขึ้นได้ครับอีกทางครับอาหารที่มีดัชนีน้ําตาลสูงยังส่งผลในการทํางานของสมองของเราครับซึ่งครับอาจทําให้ความจําเสื่อมได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ครับก็เลยควรแนะนําครับให้เลี่ยงหรือว่าลด อาหารเหล่านี้ลงครับเพราะว่ามันมีผลต่อการโรคไอโซเมอร์และภาวะสมองของเราอีกด้วยครับให้พยายามหลีกหรือว่าทานให้มันน้อยลงครับหันว่าทานข้าวกล้องข้าวสอมือจะดีที่สุดครับหรือว่าเป็นขนมปังโฮมวีทก็ได้ครับเพื่อนๆ 2. ปลาที่มีสายประหลอดสูงครับ ปลาที่มีสารประหลอดสูงครับเช่นปลาทูน่าปลาฉลามปลาอิรีปลากระทงดาบครับหากร่างกายครับได้รับสารประหลอดครับสารเหล่านี้ครับจะกระจายไปทั่วร่างกายครับมันจะไปสะสมที่ตับไตและสมองครับอาจจะส่งผลให้เกิดการหยุดชะงักของระบบประสาทส่วนกลางและสารสื่อประสาทและกระตุ้นสารพิษต,ต่อระบบประสาทเราส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อสมอง ได้ในที่สุดครับควรเลือกทานปลาอย่างอื่นดีกว่าครับเพื่อนๆทุกคน 3. าอาหารแปรรูปครับอาหารแปรรูปครับเป็นอาหารที่มีเกลือน้ําตาลและไขมันที่สูงครับอาหารเหล่านี้ครับเช่นมันฝรั่งทอดขนมหวานบะหมี่กึ่งสําเร็จซอสต่างๆครับรวมถึง เนื้อแปรรูปต่างๆไส้กรอกเบคอนแฮมครับจนไปถึงเนื้อแดงครับเรียกว่าเป็นอาหารที่มีแคลอรี่ที่สูงครับและสารอาหารที่น้อยมากๆครับถือว่าเป็นอาหารเพทหนึ่งที่ทําให้น้ําหนักเพิ่มขึ้นได้อีกรวมทั้งยังส่งผลเสียต่อสุขภาพและสมองของเราครับทำให้นะครับอาจเกิดเสี่ยงต่อโรคไอลไซเมอร์หรือความจําเสื่อมไปได้ครับถ้าเรากินในปริมาณที่เยอะและ ติดต่อกันเป็นเวลานานครับเพื่อนๆในอาหารทอดครับอาหารทอดครับเป็นอาหารที่มีไขมันสูงอาจทรงผลนะครับให้ความจําลดลงและทําให้เกิดอาการอักเสบซึ่งสามารถทําลายหลอดเลือดที่ส่งเลือดไปเลี้ยงสมองได้ครับรวมถึงนะครับยังมีแนวโน้มที่จะพัฒนาภาวะซึมเศร้าได้ด้วตัวครับเรียกว่า อาหารทอดถือเป็นอาหารที่ส่งผลต่อสร้างกายของเราต่อการเรียนรู้และความจําและก็ระบบการทํางานของสมองของเราครับก็อยากให้เพื่อลดการทานของทอดครับจะดีต่อสมองและสุขภาพของเราครับเพื่อนๆ 5. เครื่องดื่มที่มีน้ําตาลครับดีทุกทุกคนชอบเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลครับ,ดบ,รดรบโดยเฉพาะฟูโตดเช่นน้ำอัดลมโซดาน้ำผล,ลไม้ รวมถึงเครื่องดื่มชูกําลังต่งางๆครับหากดื่มในปริมาณมากๆและติดต่อกันเป็นเวลานานจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงของโรคป้วงโรคเบาหวานโรคหัวใจความดันโลหิตสูงรวมถึงไขมันในเลือดสูงครับรวมถึงยังส่งผลต่อสมองของเราเพิ่มความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อมรวมไปถึงโรคไอไซเมอร์อีกด้วยนะครับเพื่อนๆก็ หันว่าทานน้ำเปล่าหรือว่าน้ำผักผลไมาไอซเราปั่นเองกันดีกว่าครับเพื่อนๆหกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากๆครับจะส่งผลให้การทำงานของสมองลดลงและคนนะครับที่ชอบดื่มมากก็อาจจะทำให้เป็นโรคพิษสุราเรื้อรังได้ครับเพราะว่ามันจะขาดวิตามิน B1 ซึ่งอาจนำไปสู่ความผิดปกติของสมองและก็สูญเสียความทรงจำพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงอาจมีปัญหาในด้านการนอนหลับสายตาผิดปกติอีกด้วยนะครับผมจึงนะครับอยากจะให้เพื่อนลดการทานแอลกอฮอล์หรือว่าเลิกทานแอลกอฮอล์ก็จะดีต่อสุขภาพของเรานะครับเพื่อนๆ